อย่างที่เราทราบกันว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ซึ่งในประชากรกลุ่มนี้ก็จะมีจำนวนไม่น้อยที่เป็นผู้พิการและทุพพลภาพ เชื่อว่าลูกหลานอย่างเราๆต้องกังวลไม่น้อยในเรื่องคุณภาพชีวิตของผู้ใหญ่ที่เรารัก โดยเฉพาะการใช้ห้องน้ำ วันนี้เรามีห้องน้ำสำเร็จรูปสวยๆแบบนี้จาก The Easy House ลูกค้าสามารถออกแบบ custom design เองได้ตามชอบ และสามารถเลือกสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะกับผู้สูงวัยในบ้านได้ หรือจะเป็นการติดตั้งได้ในที่ต่างๆ
และด้านหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปค่ะ แค่มองภายนอกก็น่าใช้บริการแล้วใช่ไหมคะ เราตามมาดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ยิ่งปลอดภัยยิ่งดี พื้นกระเบื้องแผ่นหยาบกันลื่น ผนังแผ่นไอโซวอลขนาด สอง นิ้ว ควบคุมอุณหภูมิภายใน ลดความร้อน น้ำหนักเบา กันชื้น และไม่ลามไฟ ราวจับมั่นคงและแข็งแรงด้วยสแตนเลส สามศูนย์สี่ ทนต่อแรงกระแทก ทนต่อการกัดกร่อน ไม่เป็นสนิม เหล็กกัลวาไนซ์ ทน ดูแลง่าย อายุใช้งานยาวกว่า ยี่สิบ ปี ยิ่งใช้ง่ายยิ่งดี มีปุ่มฉุกเฉินเพื่อเปิดและปิดประตูอัตโนมัติ ออโต้ดอร์ของเซกา ยิ่งเห็นชัดยิ่งดี ภายในความสว่างทั่วถึงด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี ยิ่งสะดวกยิ่งดี ยกย้ายติดตั้งง่าย มีพัดลมดูดอากาศ ตู้ควบคุมไฟ power plug สำหรับเสียบไฟและต่อท่อน้ำทิ้งเดินทางน้ำได้ ซึ่งห้องน้ำสำเร็จรูปตู้นี้ ลูกค้าได้ออกแบบแบบมีตู้หยอดเหรียญสำหรับคิดค่าบริการ โดยลูกค้าสามารถเพิ่มหรือใส่ระบบโซลูชันของทางดอลลี่เพิ่มเติมได้ตามต้องการเลยนะคะ
ภายในห้องน้ำน่าใช้บริการมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสะอาด วัสดุห้องน้ำมีความแข็งแรงและปลอดภัย และดีไซน์สวยงามจริงๆเลยค่ะ และนี่รู้มาว่าทางบริษัทได้มีการติดตั้งในหลากหลายพื้นที่มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และในเขตต่างจังหวัดอีกมากมายค่ะ หากสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายบริษัท Dolly Solution เลยค่ะ